สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 14 กุมภาพันธ์ เป็นวันวาเลนไทน์ครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือ วันนี้ในเวลา 2 ทุ่ม 10 นาทีเนี่ยเรามีนัดกันครับ กับรายการที่พวกเราเฝ้ารอคอยในแต่ละสัปดาห์ คือรายการลายกนกยกสยาม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคืออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เราได้ชมตอนปฐมฤกษ์ผ่านไปแล้ว และในวันอาทิตย์ที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ เราก็จะได้รับชมรายการลายกนกยกสยาม ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนครับ ซึ่งรายการนี้จะพาคุณผู้ชมไปสักการะศาลเจ้าแม่กวนอูที่เก่าที่สุดของประเทศ ตั้งแต่สมัยอยุธยา และเปิดเก๋งจีนที่สมบูรณ์ที่สุดหลังหนึ่งของประเทศ ซึ่งในเทปนี้นะครับ คุณอุบลรัตน์หรือน้องหมิวผู้น่ารักของเราเนี่ยจะรับสองบทบาท พาคุณผู้ชมไปค้นหาชื่อที่มาในย่านเยาวราช และก็ปิดท้ายด้วยโปรดิวเซอร์ป๊อกผู้น่ารักของพวกเราอีกคนหนึ่งนะครับ จะพาเซเลบคนสวยไปมูเตลูขอความรักจากเจ้าแม่ ใครที่ยังไม่มีคู่นะครับ ต้องดูห้ามพลาด รายการลายกนกยกสยาม ในคืนวันอาทิตย์นี้ เวลา 20 นาฬิกา 10 นาทีทาง Top News TV แล้วเราเจอกันนะครับ อาจจะมีรายการเซอร์ไพรส์ก่อนจบรายการอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ ศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังในวันแห่งความรักวัน Valentine's Day สวัสดีครับ